สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เซลล์ใจทอโต้นั่นเองนะ หรือว่าใจหวานเจี๊ยบนั่นเองฮะบุตรแห่งทอโต้เทพเจ้ารถยนต์มือสองคัดเกตมินบุรีกรุงเทพครับ
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ติดต่อเข้ามาเรามีของแถมนะครับพรม diamond cut หรือว่ากล้องหน้ารถมาให้ด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับนะผมเซลล์ใจทอโต้จัดรถนะฮะน้ำมันบวกไฟฟ้าครับแบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อีกแล้วครับนะวันนี้ผมมากับเจ้า เขียวมิ้นนะน้ำเงินนะครับน้ำเงินดำนั่นเองนะฮะแล้วได้เป็นตัวท็อปทั้งสองคันนะครับนะทั้งสองคันนี้เป็น Toyota C-HR นั่นเองนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid ตัว High นะครับตัวท็อปนั่นเองนะรถปี สองพันสิบเก้า นะรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะมีปี สิบเก้า มีปี ยี่สิบ นะครับค่าตัวเนี่ยต่างกันอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะก็สามารถดูรายละเอียดนะครับรีวิวเต็มนะครับเพิ่มเติมได้เลยนะวันนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียวกับเจ้า Toyota C-HR ครับเรามาเริ่มกันที่คันแรกนะครับคันนี้นะสีเขียวมิ้นท์นะครับเจ้า Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ได้ปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็นะตัวรถนะฮะบอดี้เดิมเลยนะครับนะตัวไฟหน้านะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับสำหรับ C-HR นะครับโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีเลนให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็ไฟ daytime running light นะไฟหน้านี่โอ้โหเป็นไงฮะครบนะแล้วก็ตัวโคมไฟหน้านี่ใสกิ๊บเลยนะครับด้านหน้าดีไซน์มาอย่างสวยเนี่ยฮะแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยได้เป็นโลโก้ไฮบริดนั่นเองนะตัดตัวนะสีดำเงาสวยๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์นะครับให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับด้านหน้าจะตัดเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับส่วนล้อแม็กได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับยางดันลอปนะครับแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวโลโก้ไฮบริดนะครับกระจกจะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวหลังคา black top เลยนะครับ มี blind spot ให้ด้วยนะครับสัญญาณแจ้งเตือนมุมอับนะครับแล้วก็ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับกุญแจได้เป็น smart keyless นะครับนะส่วนภายในเนี่ยคันนี้เนี่ยนะกระจกทั้งสี่บานนี้ปรับขึ้นลงออโต้นะครับแล้วตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะครับเป็นรูปทรงแบบ ดิจิตอลหน่อยนะครับได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะเบาะตัวเบาะจะไม่ปรับไฟฟ้านะแต่ว่าจะมีตัวปรับไฟฟ้าตัวดุลหลังนะครับตัวดันหลังให้นะฮะตรงนี้หนึ่งจุดนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยตัวท็อปเนี่ยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับมีล็อกเลนนะฮะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะครับแล้วก็ปุ่ม engine start คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับตัวจอเดิมจากโรงงานครับ touch screen เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับแอร์เป็น auto dual zone นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้ครับเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมดการลื่นไถล อี วี โหมดครับโอ้โหเป็นไงฮะแล้วตัวเปิดด้านหลังเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับเจ้า Toyota C-HR นะครับเขาจะแบ่งเป็นสอง layer แบบนี้นะฮะสวยๆเลย นะครับตัวเบาะด้านหลังก็สวยๆเดิมๆตึงๆเปี๊ยะๆแบบนี้เลยครับตัวเบาะสามารถพับได้นี่ครับเป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้ครับนะเป็นไงฮะอเนกประสงค์มากนะครับตัวหลังคา ดีไซน์มาอย่างสวยงามครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับมีเสากาดแบบครีบฉลามนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยเป็นตัว C นี่ครับนี่เลยเป็นแบบเส้น แอล อี ดี เลยนะนะเป็นเส้น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบหมดเลยสำหรับเจ้าไฮบริดนะครับคันนี้ไฟ daytime ด้านหลังมีให้สามจุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีสี่จุดนะครับกล้องหลังมีให้ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านท้ายกันหน่อยโอ้โหกระบอกโช้คใช้งานได้ปกติเลยนะนะครับกระบอกโช้คสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับน็อตสวยเดิมจากโรงงานแบบนี้ฮะสภาพยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่มีชนจากด้านท้ายแน่นอนนะการของนะการกินการกระเด็นกระดอนนี่ยังมีให้นะครับจากป้ายแดงนะครับไฟส่องสว่างมีให้นะครับแล้วก็ตัวปั๊มลมไฟฟ้าอุปกรณ์ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้ก็พร้อมให้พี่ๆไว้ใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota C H R นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า คันนี้ค่าตัวเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์นะคันนี้ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถจัดได้เลยนะครับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองครับ คันที่สองนะครับมาในคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High เหมือนกันนะครับได้รถปี ยี่สิบ นั่นเองนะครับแล้วเลขไมล์เนี่ย เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองไมล์น้อยจริงๆนะฮะนะมีแต่รถไมล์น้อยคัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อยครับสำหรับเจ้าคันนี้ฮะตัวไฟหน้าเนี่ยครับไฟหน้าได้แท้เดิมเช่นเดียวกันครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์เลนเช่นเดียวกันไฟ daytime running light นะครับตัวไฟหน้านี่เต็มระบบนะอ่ะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะตัวไฟหน้าหน่อยนะครับเวลาสตาร์ทแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว C H R นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime running light ให้แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นนี้เลยนะไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นด้านบนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับโลโก้ไฮบริดนะครับเซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า สี่ จุดนะครับครบเลยนะสำหรับตัวไฟหน้าหรือว่านะออปชั่นด้านหน้าสำหรับเจ้า C H R คันนี้นะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะแล้วก็กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยว แอล อี ดี เหมือนกันนะครับมี blind spot ให้เหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับกระจกแท้เดิมนะครับหลังคา black top นะฮะตัวท็อปนั่นเองนะครับนะน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะน็อตเสา B นะครับโครงสร้างเดิมนะฮะตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับแล้วก็ดูนะดูตัวจอนะครับตัวจอได้เป็นจอ touch screen เดิมนะนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ dual zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับออปชั่นนะจัดเต็มมาให้แล้วเกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกไฟฟ้านี่ครับนะ อี วี โหมดหมดการเลื่อนเท่าไหร่นะครับพวงมาลัยออปชั่นครบนะครับนะด้านท้ายนะครับที่เปิดเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับคันนี้นะครับ เจ้า ซี เอช อาร์ คันนี้ก็นะฮะจะต่างกับคันปี สิบเก้า เพียง สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะแต่เลขไมล์พอๆกันเลยนะครับเลขไมล์พอๆกันเลยอันนี้พี่ๆชอบปี สิบเก้า หรือปี ยี่สิบ นะครับจัดได้เลยต่างกันแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับด้านหลังก็สวยๆเดิมๆเหมือนกันครับครับสำหรับคันนี้ฮะนะนี่เลยเบาะก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับเบาะสวยๆตึงๆนะครับพับได้เนี่ยเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเอง สำหรับตัวไฟท้ายแบบสตาร์ทแล้วเป็นไงฮะสวยไหมฮะที่ผมบอกไปนะครับเป็นเดเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากนะตอนกลางคืนนี่โอ้โหถือว่าโดดเด่นเลยนะครับสำหรับเจ้า ซี เอช อาร์ นะครับไฟเบรกด้วยสามเสาอากาศแบบครีบฉลามจัดมาให้เดิมจากโรงงานครับกล้องหลังมีให้เซ็นเซอร์หลังสี่จุดไฟทับทิมหลังสามจุดกันเลยทีเดียวนะในส่วนตัวด้านท้ายนะครับ อ่ะมาดูด้านท้ายคันนี้กันหน่อยนี่ตัวเบาะผมพับไว้แล้วนะนะครับตัวเบาะผมพับไว้แล้วนะครับแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับอุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะปั๊มลมไฟฟ้ามีให้ครบนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คเดิมนะครับนะตัวนงตัวน็อตด้านหลังนะครับเดิมๆไม่มีชนจากด้านท้ายแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับสำหรับเจ้า ซี เอช อาร์ นะครับสองคันนี้เนี่ยยังว่างอยู่นะครับแล้วค่าตัวเนี่ยนะ ไม่แพงนะนะครับนะสองคันนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะจากกับเจ้า Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันยี่สิบ นะส่วนปี สิบเก้า คันนี้นะครับก็ผ่อนอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดนะครับฟรีดาวน์นะคันนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับปี สองพันยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่น นะครับไกลไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดเช่นเดียวกันนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่บริษัท Thor Auto ได้เลยนะฮะทุกช่องทางนะครับหรือว่าติดต่อผ่านคลิปนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับได้รถนะครับประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดเวลานะครับไม่ต้องชาร์จแบตเองนะครับเหมือน อี วี หรือว่าไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับชาร์จแบตในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็นะตัดสลับกับตัวน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดเวลาด้วยนะครับมีคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่กับเจ้า ซี เอช อาร์ ทั้งสองคันนี้สำหรับวันนี้ผมเซลล์ใจ Thor Auto นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ